ผมพี่จิมนะครับวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจาก มูลนิธิองค์พาองค์พาใช่ไหมครับที่
และกองทัพเรือร่วมกับกองทัพเรือ
อ่าของร่วมกับกองทัพเรือนะครับอ่าวันนี้เรา
พี่หลังสวัสดีค่ะพี่
วันนี้เราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยย่านบางบัวทองนะครับซึ่งย่านบางบัวทองนั้นน่ะอ่าเป็นย่านที่ท่วมก่อนก่อนใครตอนนี้ทุกภาคส่วนก็เลยมุ่งมาทางด้านกรุงเทพและก็ด้านฝั่งธนของกรุงเทพตอนใต้ พี่น้องบางบัวทองนั้นก็เลย ขาดการ ช่วยเหลือหรือความช่วยเหลือไปไม่ทั่วถึงวันนี้มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากพร้อมกับกองทัพเรือก็ได้เข้าไปพบปะและก็ช่วยเหลือพี่น้องเราย่านบางบัวทองโดยเฉพาะนะครับสำหรับพี่น้องบางบัวทองนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับทางราชการโดยเฉพาะกองทัพเรือไม่ทอดทิ้งเราอย่างเด็ดขาดนะครับขอบพระคุณมากนะครับสักพักเดี๋ยวจะมาดูพิธีกรรมการปล่อยรถออกไปช่วยเหลือวันนี้มีหลายขบวนนะครับหลายท้องที่
ทั้งทางบกและทางน้ำ
กองทัพเรือของเรานั้น ตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อพี่จิมเองก็เป็นทหารเรือก็ช่วยเหลือประชาชนมาตลอดนะครับภาพของกองทัพเรือเป็นเพื่อนและพี่น้องของประชาชนไทยเสมอไปนะครับขอบคุณครับ
สอบทดสอบ
นี่นะครับ พี่จิมให้ดูนะครับตอนนี้พี่จิมอยู่ที่หอประชุมกองทัพเรือนะครับมีหลายขบวนนะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ไปหลายท้องที่นะครับเดี๋ยววันนี้ประมาณแปดโมงเช้าจะมีพิธีนะครับ นี่นะอันนี้อันนี้ของบ้านปูนะครับมาบริจาคของนะครับหอประชุมกองทัพเรือสวยมาก นะครับพี่จิมวันนี้พามา
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ นะครับ อ่า
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
สมัครเล่น วันนี้เรามีสายหมู่บ้านเศรษฐกิจก็มีแล้วก็สายบางบัวทองก็มีนะครับหลายขบวนของพี่จิมวันนี้จะอยู่คันที่สี่
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นะฮะ คันที่สี่นะครับ นี่นะครับอ่าเราจะเห็นนี่นะฮะเสบียงถุงยังชีพถุงใหญ่มากนะครับ ถุงใหญ่มากนะฮะ เบลอเทอร์เลยนะครับ <laughs> นะครับ เลยครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ สวยมากสวยมากนะครับ สวยมากที่เห็นตรงข้างหน้านั้นก็ที่ ท่านจักรพันธ์ยมจินดานั่งคุยกับ ท่าน ผู้การของ กรมอุทกศาสตร์นะฮะ กองทัพเรือนะครับอันนี้ที่หน้าออกทีวีกันนะครับสวยมากนะครับ ฝั่งตรงข้ามรู้สึกจะเป็นสทรนะครับ สมัยพี่จิมเด็กๆพี่จิมจะชอบทานไอติมลอดช่องสิงคโปร์ที่สโมสรกองทัพเรืออร่อยมากครับอร่อยมากนะฮะสมัยก่อนสโมสรกองทัพเรือน่ะ เป็นอ่าเป็นอาคารชั้นเดียวเล็กๆนะฮะ เล็กๆแล้วก็ ฝั่งนั้นก็จะเป็นที่พี่จิมสอบว่ายน้ำนักเรียนทหารเรือสมัยก่อนนะฮะสอบว่ายน้ำอยากอยากจะขอชมเชยตัวเองนะยกหางตัวเองนิดนึงนะฮะพี่จิมสอบว่ายน้ำเข้าที่หนึ่งเลยนะครับ อ่า จะไปที่บางบัวทองนะครับของเรานะครับ อ่าร่วมนะบ้านปูนะครับร่วมกับบ้านปูพึ่งพายามยากนะครับ เรามาดูหน้ารถกัน นี่ นี่ครับเอาไปซื้อหวยได้นะห้าห้าสี่สี่นะครับ น้องๆก็ฝากคอมเมนต์กองทัพเรือนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมีพิธีปล่อยรถแล้วพี่จิมจะมานำเสนอนะครับ ครับอีกรอบหนึ่งตอนนี้พี่จิมเห็น มาอยู่ที่กองทัพเรือนะที่ท่าน้ำนะครับเห็นตลิ่งไหมครับลอยสูงมากนะครับน้ำไหลแรงไหลลงนะครับเป็นช่วงน้ำไหลช่วงไหลลงขาลงนะครับ จนเห็นตลิ่งโผล่แล้วประมาณเอ่อห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมไม่ระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งที่น้ำไหลแรงขนาดนี้ในช่วงขาลงอย่างน้อยมีถึงสี่ชั่วโมงนะครับ นะครับฝากให้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้ช่วยดูและช่วยคิดด้วยนะครับ ประลัมพิธีนะครับจะเริ่มประมาณแปดโมงกว่าถึงเก้าโมงตอนนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ขบวนรถนะครับมีไปบางแค นะครับไปบางบัวทองบางใหญ่นะครับ ย่านนี้นะครับดูนะครับ นะครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีพิธีและพี่จิมจะมารายงานให้ทราบนะครับและแล้วขบวนก็เริ่มแล้วนะครับ ทำพิธีเปิดงานด้วยท่านผบตรนะครับ นี่นะครับผบตรนะครับ นะครับ
ไม่เป็นไร
เชิงสะพานอรุณอมรินทร์นะครับ ฝั่ง ตอนนี้ข้ามมาด้านด้านฝั่งบรมราชชนนีแล้วนะครับ ฝั่งเมื่อกี้ยังเห็นแห้งสนิทเลยแต่ฝั่งนี้นะครับ นี่นี่อ่ากองเรือราชพิธีอยู่ฝั่งนี้นะฮะเรือราชพิธีนะครับด้าน นะครับ นะครับด้านด้านหลังนี่มัสยิดอ่าบางกอกน้อยนะครับอ่าซอยอ่าปากซอยนะที่เห็นเนี่ยผมว่าทานข้าวแกงประจำนะถูก ไปมา <laughs> นะครับอ่ารอรถกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฝั่งอรุณอมรินทร์นะครับ
เอาได้ชุมแจวมาอยู่นี่ละ
ดูนะครับ
นี่ไงไอ้รถวิ่งได้เรือวิ่งได้
ฝั่งอรุณอมรินทร์นะครับนี่ เข้าโรงแรมน้ำไม่ยอมเข้าโรงแรมโมเต็นนะฮะแต่น้องน้ำของผมนี่เข้าประจำนะครับอ่าฮะนี่นะครับภาคภาค นะครับ ระดับน้ำเฉลี่ยบนถนนตอนนี้น่าจะขำๆนะฮะอรุณอมรินทร์ประมาณ สิบ สิบเซนนะครับไม่ถึงขอบฟุตบาทขอบฟุตบาทนี่ก็ยี่สิบเซนนะครับ วิ่งชิดเลนขวาไว้นะฮะฝั่งนู้นก็วิ่งได้นะครับรถปิกอัพเข้ามาได้แล้วนะครับมาศิริราชนะครับ รถปิกอัพเข้าได้แล้วนะครับน้ำขำๆฮะ
โอ้นู่นมันท่วมถึงนู่นเห็นไหมแนวข้างบนน่ะ ประมาณเกือบหกเมตร
นะครับดูดูสังเกตสังเกตอ่าคราบน้ำนะครับ
อ่า
คราบน้ำรถที่จมน้ำด้านนี้นะครับ สังเกตนะฮะ
นู่นน่ะ
พอๆกับบางบัวทองของเราเลยนะครับ ประมาณอ่าหนึ่งเมตรนะฮะเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับช่วงน้ำท่วมของตอนนี้น้ำลงไปเยอะมากแล้วนะครับ นะครับ ดูกันเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยเนี่ยร้านทุรังใหม่นะ โอ้ไปไม่ได้อ่ะ
แล้วรถรถตามมา
ครับอ่านี่คือใต้ทางยกระดับที่จะไปสู่สะพานพระราม แปดนะครับเดี๋ยวเราจะกลับรถไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นลอยฟ้านะครับ ไปลงที่ ทางที่จะไปบางบัวทองนะครับกาญจนาภิเษกนะฮะ เห็นไหมแห้งหมดเลยนะครับด้านนี้นะครับ วิ่งก็ ลอยฟ้านะครับแล้วก็ผ่านคลองบางกอกน้อยมาที่ราชบุรีพื้นที่ส่วนใหญ่แห้งนะครับเท่าที่เห็นนะฮะ ดูนะครับแห้งนะครับ ในใต้ธรรมชาติทั้งนะฮะ ท่านที่ชอบเที่ยวคลองที่เที่ยวได้นะครับ แห้ง นะครับ อาคารวาเทลนะครับ แห้ง แห้งแล้วนะครับไม่ต้องไป เอได้นะครับอันนี้นี่จะเป็นสายสายสายหนึ่ง สายหนึ่งใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอทานโทษครับไอ้ถนนเรียบทางรถไฟนะครับก็รับต่อมาจาก นะครับ
จะเก่งอะไร
นะครับตอนนี้
ผมบอกว่าถ้าคุณเรียนหมดทั้งวันเลย
ขึ้นต่างระดับนะครับ
ผมบอกขับทั้งวันอ่ะทั้งวันทั้งคืน
ที่จะเลี้ยว จากบรมราชชนนีไปบางบัวทองจะสังเกตว่าน้ำบรมราชชนนีนั้นแห้งเยอะแล้วนะครับเกือบทุกที่แล้วนะครับ วิ่งมาก็จะเห็นน้ำต่ำแจ่มอยู่ตรงเชิงต่างระดับนิดหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นแห้งนะครับดูนะฮะ
ยอมมากนะ ยอมเลยผมอ่ะ
นี่ผมจะม้วนไปทางบางบัวทองนะครับ นะครับแห้งวิ่งได้สบายครับ ที่จิมจะลง
คนขอสอนี่ไปเอายืมรถนอยอมาเนี่ย
จากต่างระดับนะครับ มาแล้วนะครับ
ใช่ป่ะ
ลงจากต่างระดับก็ยังแห้งนะครับ
นี่คนของเข้ามาด้วยคนขอด้วยเหรอพี่
ตอนนี้เราจะข้ามคลอง
เขาก็ไม่ยอมเลย พ่อผู้คงเป็นนายอยู่อ่า
นะครับ นี่คลองอะไรเอ่ย
ไหนครับ อ๋อทองอะไรคือ
คลองอะไร
ลำรางลำราง
ลำรางฮะนะครับเป็นลำรางนะครับมาทหาร
อ่า
สถานบ้านเรา
เนี่ยมันหนักวัด
บางบัวทอง
ในนู้นเลยยาวเลย
นี่ครับตลาดน้ำ
ไปปลายน้ำในต้นน้ำต้นน้ำ
คลองมหาสวัสดิ์นะครับ นะฮะน้ำเริ่มมาพอข้ามมาก็จะเริ่มเห็นน้ำแล้วนะครับ มีตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์นะครับ น้ำขำๆนะครับอ่านะฮะ เห็นอ่า นะครับไม่ถึงเข่าโอเค ครับ น้ำน้ำไม่ถึงครึ่งล้อรถอ่า ยี เอ็ม ซี ทหารนะครับ อ่าล้อ ยี เอ็ม ซี ทหารนี้คือความสูงเก้าสิบเซนตอนนี้ไม่ถึงครึ่งล้อก็เฉลี่ยประมาณสามสิบนะครับ
ตอนนี้น้ำก็กำลังไหลลงมานะครับไหลลงไปทางทิศใต้ของถนน
กาญจนา
กาญจนาครับผม
ครับนี่นะครับผู้วิเคราะห์น้ำคือทหารเรือนะครับอยู่กับน้ำอันนี้คือข้อการันตีได้นะครับว่ากำลังไหลลงไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นเต้นว่าน้ำขึ้นขึ้นขึ้นกำลังไหลลงครับกลับเตรียมกลับบ้านได้แล้วนะฮะ
สายน้ำตั้งแต่นนทบุรีจนถึงนู่นเลยฝั่ง
ฝั่งทนทั้งหมดอ่าอ่า
ทั้งหมดตั้งแต่นนทบุรี
ครับตอนตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับพี่ทหารครับ
ตอนนี้ก็จะถึงวัดต้มเกี้ยงนะครับ
ตรงเกียงนะครับไอ้คลองตรงนี้คลองอะไรฮะเนี่ย
อันนี้คลองประปาครับ
ไม่ไม่ใช่คลองอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อ่า อ่าครับผม
คลองประปา
อ่าคลองประปา
นะครับ ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันคลองไม่รู้มันคลองประปา
ไม่ใช่เป็นคลองอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับมาขำๆกันนะครับสนุกสนุก
ขำๆ
สนุกนะครับ อ่าตรงนี้เป็นช่วง อ่าใต้ทางระดับอ่าราชพฤกษ์นะครับเราตัดกาญจนานะฮะช่วงนี้น้ำลึกไม่สมควรวิ่งนะครับ ถ้ารถมาจากฝั่งนู้นก็ให้ มาได้ตันได้แค่ตรงนี้นะครับรถเล็กนะครับส่วนรถใหญ่ก็เราก็ลุยกันมาได้มาเรื่อยๆนะฮะ ฝั่งซ้ายมือนี่เดี๋ยวที่เท่าที่เห็นนะครับก็จะเป็นโลตัส พระรามห้านะ แล้วก็มาถึงตรงบางใหญ่นะครับข้างหน้าคือเกษมราษฎร์มาเกษมราษฎร์ น้ำลงไปเยอะมากแล้วนะครับเห็นไหมฮะรถปิกอัพวิ่งเริ่มวิ่งกันเยอะแยะแล้วนะ มาดูย้อนหลังนะครับไอ้ท่อปูนเนี่ยจะไปคิดว่าเขาก็จะกั้นอะไรทั้งสายนะฮะไปเชื่อมันนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับเขากั้นเฉพาะจุดที่ท่วมขังจริงๆเท่านั้นเองนะฮะ เพื่อให้การคมนาคมนั้นสะดวก อันนี้ถ้าเรือ หน้าบีบีนะครับนะครับดูสังเกตจากล้อรถนะครับนิดเดียวแค่แค่แค่ท่วมตัวเนื้อยางแก้มยางเท่านั้นเองนะฮะรถก็ยังใช้กันอยู่นะครับ ไม่ได้เยอะแยะหรือสูงอะไรนักหนานะครับ น้ำลงมาเยอะแล้วนะครับสังเกตนะฮะ เห็นไหมฮะที่หน้าบีบีนะครับ หน้าบีบีนะครับ บางใหญ่พลาซ่านะครับสังเกตป้ายรถเมล์ไหมฮะลอยแล้วนะฮะพื้นฟุตบาทป้ายรถเมล์ลอยแล้วนะครับ นะฮะ
เรื่อยๆมองยืนยืนบนถนนนะแห้งแล้วนะครับสันถนนนะครับ นี่ครับสมบัติบุรีคลองเจ๊กนะครับคันนั้นนะครับ
ก็ของพี่เขาได้เลยนะครับ มารถบรรทุก สิบล้อนะครับนะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู
นะครับแห้งเยอะแล้วนะครับ
ยกมือยกมือด้วยนะครับ
ตลาดกลางบางใหญ่นะครับเป็นตลาดน้ำน้ำลงจากเมื่อเสาร์ที่แล้วได้สำรวจไว้เยอะมากทีเดียวนะครับ อ่าเห็นเกาะกลางนะครับหน้าตลาดนะครับ นะครับอ่าส่วนถนนเลนในนี่ก็ลอยเลยนะฮะไม่ถึงไม่ถึงตาตุ่มนะครับ เห็นนะครับอ่าเกาะเห็นไหมฮะ นะครับ
ผ่านแยกสะพานไม้ผ่านไหม
นี่นะฮะ ลงมาเยอะเดินกันสบายแล้วฮะประมาณ ไม่ถึงครึ่งแข้งนะครับ นะครับพวกเราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะฮะ พี่จิมตั้งเป้าไว้วันที่สิบเก้านะครับอีกสองวันครับ อีกนิดเดียวนะครับรอนิดเดียวนะครับ เกตเห็นได้นะครับฝั่งบิ๊กซีบางใหญ่รถเมล์ดีวิ่งแล้วนะครับฝั่งนู้นปกติรถวิ่งไม่ได้เลยตอนนี้รถวิ่งได้แล้วนะครับฝั่งนู้นนะครับเริ่มทยอยวิ่งกันข้ามฟากนะครับ ลงไปเยอะมากแล้วนะครับเห็นไหมฮะคราวที่แล้วมาฝั่งตรงข้ามไม่มีรถวิ่งเลยคราวนี้รถวิ่งได้แล้วนะครับ เห็นนะครับดูกันนะฮะบิ๊กซีนะครับ อ่านี่นะครับเป็นหลักฐานภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่มาตัดต่อนะครับ นะครับวิ่งกันสนุกสนานนะฮะ